ทะเลาะก่อนเข้าคุก ติ๋มทีวีพูลเล่าเหตุการณ์ใบเตย ดีเจแมนทะเลาะกันต่อหน้าก่อนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำโทษฝ่ายชายไม่น่าไปรู้จักกับอภิรักษ์ FOREX-3D จนสุดท้ายชีวิตพัง จากกรณีที่ติ๋มทีวีพูลได้เผยเรื่องราวชีวิตหลังเรือนจำของนักร้องสาวใบเตยสุธีวันผู้ต้องหาในคดีแชร์ Forex สามดี โดยระบุว่าใบเตยเครียดหนักแทบเป็นบ้าเฝ้าถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ออกเพราะคิดถึงลูกขณะที่ดีเจแมนก็เอาแต่โทษตัวเองที่ทำครอบครัวล้ม ล่าสุด สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเอนเตอร์เทิร์นรายงานว่าติ๋มทีวีพูลเปิดใจผ่านรายการตกมันบันเทิงว่าจริงๆแล้วใบเตยไม่ได้เป็นคนรวยมีกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นหนึ่งร้อยใบตามภาพที่ปรากฏแต่เป็นการสร้างภาพเขาสร้างภาพจนทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ชอบซึ่งเจ้าตัวก็ขอโทษบอกว่าเพราะเป็นนักร้องลูกทุ่งเลยอยากจะทำตัวเองให้ดูสูงขึ้นเพื่อจะขายของได้ราคาดีๆให้ขายของให้ได้กำไรเยอะๆจึงต้องทำตัวให้ดูรวยดูหรู ส่วนกรณีที่ดีเจแมนโทษตัวเองที่เข้าไปสนิทสนมกับอภิรักษ์ จนทำให้เดือดร้อนนั้นเรื่องนี้ทำให้ใบเตยกับแมน ทะเลาะกันก่อนที่จะถูกจำคุกเนื่องจากใบเตยกล่าวโทษดีเจแมนที่พานายอภิรักษ์เข้ามาขณะที่ดีเจแมนก็บอกว่าอภิรักษ์เข้ามาหาเขาเองผ่านการเล่นพระด้วยกันเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพื่อนได้เพราะชอบสิ่งที่เหมือนกันแถมดีเจแมนยังมีรายได้จากการเช่าพระอีกด้วย โดยทางดีเจแมนก็ไม่เคยได้ค่าพรีเซนเตอร์หรือค่ารีวิวอะไรจากอภิรักษ์และไม่เคยรีวิวชวนให้ด้วยรู้แค่ว่าร่ำรวยและเป็นลูกค้าที่ดีมีรสนิยมชอบพระเหมือนกันซึ่งดีเจแมนก็ไม่โต้ตอบเพราะรู้ว่าตนเองเป็นต้นเหตุจริงๆได้เพียงแต่ขอร้องว่าอย่าโทษกันเลยที่เป็นแบบนี้พราวไม่รู้จริง ฮ่าฮ่า ล่าสุดหลังจากที่ใบเตยและแมนเข้าคุกทนายความที่ส่งไปช่วยก็เล่าให้ฟังว่าใบเตยรู้สึกสะเทือนใจเมื่อได้เห็นภาพลูกของซาร่าคาซิงกินีมาที่เรือนจำเพราะแดริลยังสามีของซาร่าก็โดนคดีดังกล่าวด้วยใบเตยจะพูดว่าตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ออกเพราะคิดถึงลูก